สวัสดีครับมื้อนี้มาเฮ็ดหยังพ่อ
ง่าย การต้มน้ำร้อนมันเพ่แล้วเราก็ต้องหาวิธีตัว แต่ปองเบียร์ก็ยังใส่งานได้ผงกาแฟมื้อนี้ใส่งานได้เห็นบ่นี่โอ้น เล็กก็เก็บนั่นข้างเท้าข้างทางได้เบิดทั้งพี่ก็ลอกอย่างดีเห็นบ่พี่เห็นบ่นี่ นี่ละ อย่าไปวี่เทียมของทุกอย่างใส่งานได้ เฮาวันเศรษฐีไม่มีเงินมีทองไหลมาเทมาปานนั้นเฮาอยู่สได้กินซ้ำนั่นเฮ็ดซ้ำนั่นทับซ้ำนี่ กินแล้วไปนี่ได้ผลแล้วนี่ซ้ำนี่ก็เหลือเฟือแล้วจำไว้เด้อบานเด้อพี่น้องเฮ็ดเอาเด้อนี่ จังซี่ก็ได้กินนี่
นี่ครับ
อย่าเลิกฟ้าเฟียกวันห่อนเนี่ยมันต้มน้ำห่อนได้มันก็กินกาแฟได้ท่านได้นี่ ตั้งยากการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่เพราะไงมันเป็นคนมักง่าย
ครับ
มันคนมักยาก
ลูกวีถิ่มแต่ว่าพ่อเก็บมาซ่อม
ลูกบ่เห็นคุณค่า
แล้วครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
แต่อยากมาแล่นหาเนี่ยใส่
สวัสดีครับ